Samsung นะครับกำลังเตรียมการที่จะทำ One ยู ไอ แปด เพื่อใช้กับ Android สิบหก นะครับในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้า นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่มาพร้อมกับ One ยู ไอ แปด นะครับอย่างเช่นอย่าง Samsung Note นะฮะฟีเจอร์ใหม่ที่น่าจะได้ก็คือในตัวโน้ตเนี่ยสามารถแก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์ได้นะครับโอ้โหอันนี้เด็กๆชอบเลยถือไปโรงเรียนนี่ฮาเลยนะครับแล้วก็ปรับหน้ากระดาษเป็นแนวนอนได้นะครับแล้วก็สามารถ custom ตัวเมนูที่ต้องใช้บ่อยๆได้แล้วไปดูกันครับชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับช่วงนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆบน One ยู ไอ แปด ออกมาเรื่อยๆนะครับนะฮะเพราะว่า Samsung ก็เริ่มเปิดเป็นตัวเบต้าให้ผู้ใช้บางประเทศได้ได้ใช้แล้วนะครับ ล่าสุดก็มีคนไปเจอครับว่า Samsung Note นะครับใน One ยู ไอ แปด เนี่ยนะฮะจะมีฟีเจอร์ใหม่ ที่ชื่อว่า Math Solver ก็คือเราสามารถแก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์ได้นะฮะซึ่งทุกวันนี้ก็ไอตัว Galaxy เอ ไอ ก็สามารถแก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์ได้อยู่แล้วนะฮะแต่คราวนี้เขาจะฝังลงไปในตัว Samsung Note เลยนะครับซึ่งถูกใจเด็กๆแน่นอน <laughs> เด็กๆจะต้องร้องขอคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบหก ให้หน่อย <laughs> นะฮะเพื่อที่จะเอาไปโรงเรียนแล้วไปนั่งทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ได้นะฮะแต่โหไม่งั้นเรียนเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะลูกให้ให้ Samsung Note ทำให้อย่างเดียวเลยไม่ได้นะต้องต้องแบบเอาไปฝึกฝนนะฮะแล้วก็จะมีฟีเจอร์อื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะอย่างตอนนี้เขาไปเจอในข้อมูลผู้ใช้บัญชี X T O D I S M เนาะโอ้โหออกเสียงยากนะเขาได้โพสต์หน้าตาของ Samsung Note บน One ยู ไอ แปด ออกมานะฮะแล้วก็เห็นฟีเจอร์การปรับแต่งแถบเครื่องมือ custom ได้ นะฮะแล้วก็ฟีเจอร์ช่วยการจดโน้ตใหม่เพิ่มขึ้นมาไอตัวแถบเครื่องมือนี้ก็พอ custom ได้มันก็จะมีประโยชน์ขึ้นเยอะนะฮะอย่างเช่น บางทีเราอยากได้เมนูไหนมาใช้บ่อยๆเราเรียงตามแบบที่เราเรียงใช้งานได้ถนัดถนัดนะฮะเราก็ใส่เข้ามาได้ตัวไหนไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ได้ใช้เลยเราก็ซ่อนหรือเอาออกจากแถบเครื่องมือไปได้เลยนะครับซึ่งการปรับได้แบบนี้ก็จะทำให้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ดีเลยแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการ เปลี่ยนรูปแบบการบันทึกเริ่มต้นนะฮะจาก เอ สี่ แนวตั้ง ก็กลายเป็น เอ สี่ แนวนอนนะฮะทำได้แล้วนะครับ เลือกเป็นแนวนอนก็ได้ แล้วก็ Math Solver นี้ก็ใส่โจทย์คณิตศาสตร์ลงไป เขาก็เคาะออกมาให้เลย ก็คือใช้ เอ ไอ ในการควบคุมแหละนะครับ ฟีเจอร์ทั้ง สาม ฟีเจอร์นี้นะครับ คาดว่าจะทยอยปล่อยอัปเดตให้กับคนที่ได้ใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอ เอส ยี่สิบห้า Ultra ได้อัปเดตเป็น Android สิบหก ใช่ไหมฮะ ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ใหญ่ ก็จะ สามารถ ได้ฟีเจอร์พวกนี้ตามไปด้วย แล้วหลังจากนั้นรุ่นอื่นๆ ก็จะคอยได้ต่อไป โดยส่วนใหญ่จะได้กับรุ่นที่ใช้กับปากกา S Pen นะฮะ แล้วก็ได้อัปเดต Android แล้วด้วยนะครับ อ่ะ รอดูครับ